กลับจากไปซื้ออาหารนะคะที่เดอะมอลล์ท่าพระค่ะ อันนี้ฝรั่งสีแดงนะคะ ห้าลูก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ สมัยข้าเจ้าวัยเด็กเนี่ยฟรีนะคะ ไม่ต้องซื้อเนาะ อันนี้อาหารค่ะทั้งหมดนี่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบบาททั้งหมดนี้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ข้าเจ้าจะมีงบอาหารนะคะ วันหนึ่งสามร้อยบาท อันนี้ยังไม่ได้รวมค่าน้ำนี่อีกหกสิบห้าบาทนะคะ แก้วหนึ่งหกสิบห้าบาท แล้ว ค่าอาหารของข้าเจ้าคือวันละสามร้อยบาท แต่บางวันข้าเจ้าก็ได้กินฟรีผ่าน point ต่างๆ ผ่านคูปองต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ทบไปก็ติดนิสัย มาจากประเทศจีนนะคะ อยู่เมืองจีนเนี่ย เวลาเราจะกินอะไรเราจะทำอะไรเราจะซื้อเป็นคูปองอาหารเป็นการ์ดเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาแค่การ์ดอะค่ะ ไปแต้มแต้มแต้มจ่ายเงิน ก็ ทำให้เราวางงบประมาณไว้ แล้วจะไปไหนเราก็จะต้อง วางแผนล่วงหน้านะคะ ชีวิตที่เมืองจีนจะเป็นแบบนั้นก็เลยจะชินกับการที่วางแผนชีวิต ในแต่ละวันแต่ละปี สิบ ปี ห้า ปี ยี่สิบ ปีว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงนะคะ อันนี้เดือนหนึ่งอะค่ะ ถ้าวันละสามร้อยเดือนหนึ่งค่าอาหารก็ เก้าพัน บาทนะคะ ปีหนึ่งก็ประมาณแสนแปดค่ะ แสน แสนกับแปดพันนะคะ อันนี้ถ้าไม่รวมเงินเฟ้อนะคะ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ไป ห้าสิบ ปีค่ะ ห้าสิบ ปีก็ห้าล้านสี่ค่ะ อันนี้บวกเงินเฟ้อไปแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เฉพาะค่าอาหารก็ตก ห้าล้านหกนะคะ แต่ข้าเจ้าว่ามันไม่ใช่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ อะ เพราะว่าสมัยก่อนอะ ฝรั่งเนี่ย บาทหนึ่งก็ไม่ถึง แต่ปัจจุบันเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ เห็นไหมคะ ห้าลูกเนี่ย และอาหารนะคะ ถุงหนึ่งก็ ห้าสิบ บาท ในขณะที่วัยเด็กข้าเจ้าบาทหนึ่งเนี่ยกินได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณก็จะต้องวางงบประมาณในการใช้จ่ายในแต่ละวัน การมีเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนนะคะ ว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราก็จะห่วงตัวเอง เรารักตัวเอง เราก็จะไม่ให้ตัวเองลำบาก ดังนั้นเราก็จะมีเป้าหมายในการเก็บเงินนะคะ แม้ว่าจะ ลำบากขนาดไหนเราก็จะจัดสรรเงินให้เป็นระบบ เพราะว่าตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอะค่ะ ถ้าคุณไม่มีเงินกินข้าว คุณจะอยู่บนโลกนี้ลำบากแน่นอนนะคะ แล้วสังขารมันเสื่อมอะค่ะ คุณจะไปหางานที่ไหน จะไปเอาเงินมาจากไหน เพราะ คนที่จะจ้างงานคุณเขาก็คงไม่จ้างนะคะ เพราะเขาคงจะต้องแบบว่า หาเด็กใหม่ๆที่ active ที่มีโน้ตฮาวใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆมาทำงานแทนดังนั้นนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ วันนี้เลยนะคะ ออม แล้วก็ค่อยจ่ายค่ะ ในรูปแบบกรมธรรม์ชีวิตคุณสามารถออมได้วันละห้าบาทสิบบาทเราก็มีบริการให้นะคะ